สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกันหนาวนิตติ้งลายพื้นฐานถักจากคอแยกสี่มุม รหัสคลิปคือ เอ็ม เอฟ หนึ่ง สาม สี่ อี พี นี้เป็น อี พี เจ็ด ข้อมูลใน อี พี เจ็ด นะ หลังจากที่เราถักเชื่อมต่อตรงใต้รักแร้ ถักวนวงกลมจนได้ความยาวของตัวเสื้อตามต้องการนะคะ วัดจากคอเสื้อตรงนี้จนถึงชาย นี่นะคะ จนถึงชายเสื้อตรงนี้ ของต้นแบบถักออกมาทั้งหมด ห้าสิบห้า เซน ถ้าต้องการเสื้อตัวนี้นะคะ ยาว หกสิบ เซน และต้องการขอบ ห้า เซน เราจะถักตัวเสื้อ ห้าสิบห้า แล้วขอบตรงนี้ค่ะ ถัก ห้า เซน ด้วยลายลูกฟูก ลูกฟูกจะมีสองลายนะคะ จะเป็นลูกฟูก หนึ่งคูณหนึ่ง knit one purl one หรือจะเป็น เค ทู purl two ก็ได้นะคะ ต้นแบบจะถักเป็นลูกฟูกใหญ่ ก็คือ knit two purl two ค่ะ ตอนที่เราจะถักลูกฟูก เราจะเปลี่ยนไม้นิดจากเบอร์ที่เราถักตัวเสื้อตัวนี้ เวลาเปลี่ยนทีละข้างนะคะ ถ้าของคุณเป็นแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ เราจะใช้หัวเล็กเปลี่ยนเลยนะคะ ถักรอบต่อไป ตัวนี้เป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ เราจะหมุนออก มันจะมีอุปกรณ์ตัวงอตัวนี้มาค่ะ แทงลงไปในช่องแล้วหมุนทวนเข็ม เพื่อคลายเอาไม้นิดตัวที่เราใช้ถักเสื้อออก เปลี่ยนเป็นไม้นิดเบอร์เล็ก จะเป็นเบอร์เดียวกับตอนที่เราเริ่มถักตัวคอเสื้อนะคะ ไม้นิดเบอร์เล็กตรงนี้ที่ใช้อยู่คือ สามจุดห้า มิล ตัวนี้จะเป็น สี่จุดห้า เราเก็บตัวนี้ไว้ก่อน เปลี่ยนข้างหนึ่งก่อนนะคะ ข้างขวา แล้วเดี๋ยวพอมันวนรอบ เราจะมาเปลี่ยนข้างซ้ายหรือถ้าใครจะเปลี่ยนสองอันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นหัวใหญ่ สามารถเปลี่ยนหัวเล็กพร้อมกันทีเดียวได้ แต่ถ้าเราถักตัวเสื้อ ตอนที่เราเริ่มคอเสื้อนะคะ ถ้ามันเป็นอันเล็ก เราควรเปลี่ยนทีละอัน อันนี้เอาใหญ่ออก เอาเล็กเข้า เราสามารถเปลี่ยนพร้อมกันได้หมุนให้แน่นเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะหลุด หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้ว ลายที่เราจะเริ่มต้นถัก จะเป็นการถักลูกฟูก จำนวนของห่วงทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นลูกฟูกใหญ่ต้องหารด้วยสี่ลงตัว เราใส่ marker ไว้ ลายเราจะเริ่มโดยการที่ถัก knit สองห่วง knit two purl two ข้างขวาข้างซ้ายถ้าใช้ได้สองข้างจะดีกับตัวเราเอง Purl two หนึ่ง สอง knit two purl two ถักด้วยลายลูกฟูก knit two purl two ความยาวเราอยากรู้ว่าห้าเซนของเรานะ เราจะต้องถักทั้งหมด กี่แถวลาย แรงมือค่ะ แรงมือของเราแนวตั้ง สองจุดเจ็ด คูณด้วยห้า เราต้องการห้าเซน เพราะฉะนั้นจะถักสิบสามแถว เวลานับนับลายตรงที่เป็นลายนิดจะเห็นง่าย ตัวนี้ หรือจะนับตรงปุ่มลาย purl ตัวนี้ก็ได้ ถักสูงขึ้นมาห้าเซน แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีปลดห่วงโดยการใช้ตัวเข็มเย็บไหมพรมค่ะ ลายลูกฟูกที่เราถักตรงนี้นะคะ จะเป็นลูกฟูกสองคูณสอง ก็คือ knit สองห่วง แล้วก็ purl สองห่วงแบบนี้ ความสูงตามต้องการค่ะ ของต้นแบบจะถักสูงขึ้นมาทั้งหมดสิบสามแถว ประมาณห้าเซน ตรง marker สีเหลืองตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุด งานจะจบโดยการถัก purl สองตัว ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะปลดห่วง ให้เราตัดไหมนะคะ ความยาวเท่ากับวงกลมตรงนี้ค่ะ สองเท่าครึ่ง เราก็เอาไหมตัวนี้นะ วนรอบ พอตัดออกมาเสร็จแล้ว ใช้เข็มเย็บไหมพรมหรือเข็มปัก cross stitch ในการเก็บ เราจะเก็บแบบ tubular สองคูณสองนะคะ ทีนี้เวลาดู ดูทีละสี่ หนึ่งชุดจะมีอยู่สี่ คู่แรก ตรงนี้ยังไม่นับนะคะ คู่แรกจุดที่เราจะต้องระวัง ห่วงที่เราจะปลดก่อนก็คือห่วงที่เป็นห่วง นิด ห่วงนิดนะคะ อันนี้คือคู่ที่หนึ่ง พอแทงห่วงนี้เสร็จแล้ว เพอ แทงตัวนี้ เฉพาะคู่แรกทำแบบนี้ เราแทงนิดแล้วเราก็แทงเพอ หลังจากนั้นปลดคู่นี้ออกมา งานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคู่ที่หนึ่ง ใส่ marker ให้รู้ไว้ว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น ต่อไปเราจะนับ นับทีละสี่นะคะ มาดูตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะ นิดมันจะคู่กับนิด ห่วงที่ใช้จะเป็นห่วงตรงนี้ ตัวนี้ค่ะ นิดคู่กับนิด พอเราแทงทะลุออกมาแบบนี้เสร็จแล้ว ปลดห่วงนิด ต่อไปจะเป็นห่วงเพอ ห่วงเพอนะคะ จะคู่กับห่วงเพอ หมุนมาทางนี้ค่ะ ลายที่เราจะไล่มาคือตัวนี้ เราไล่คู่ให้ดีนะ ตัวนี้ พอเราแทงแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ หมุนกลับมาด้านนี้เป็นด้านเพอ เวลาเราแทงแทงนิดมันจะแทงขึ้น แทงเพอมันจะแทงลง ปลดห่วงออกมา ต่อไปนะ ถ้ามาเจอแบบนี้ ห่วงนิดนะคะ จะต้องมาคู่กับห่วงนิด แต่มันมีเพอขั้น เพราะฉะนั้นจำนวนห่วงที่เราจะใช้คือตัวนี้ นิด คู่กับนิด ถ้ามาคู่ลักษณะนี้อย่าเพิ่งปลดนะ ค่อยๆปลดนะคะ อย่าดึงตึงมาก ลายด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ต่อไป เฉพาะชุดที่สามนะ ถ้านิดคู่กับนิดแล้วมีเพอขั้น อย่าปลด หมุนกลับมามันจะคือตัวนี้ค่ะ แทงเพอ แทงลง อันนี้สี่แล้วนะ แล้วเราค่อยปลดทั้งสองห่วง แล้วตัวนี้มันจะบิด ออกมาแบบนี้ ต่อไปมันก็จะเริ่มใหม่ ชุดหนึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ต่อไปเราก็ดูนิดคู่กับนิด ห่วงที่เราจะใช้คือห่วงนี้ นิด คู่กับนิด นิ้วนี้กันไว้ ดึงอย่าตึงมาก เดี๋ยวมันจะรั้ง นิดคู่กับนิด ต่อไปเพอ เพอคือห่วงด้านหลังตัวนี้ ตรงนี้เราไล่คู่ให้ดีนะ นะคะมันคือตัวนี้ purl คู่กับ purl แล้วเราก็ปลด พอ purl คู่ purl เสร็จแล้วต่อไป knit คู่กับ knit เราต้องดูห่วงนี้นะคะ ห่วง knit knit คู่กับ knit มี purl คั่น เวลาเราไล่คู่ตรงนี้ไล่ให้ดีค่ะ มันคือตัวนี้ knit คู่กับ knit มี purl คั่นตัวนี้ไม่ปลด ระวังชุดที่สาม ต่อไป purl purl คือหลังตัวนี้ค่ะ เวลาไล่คู่มันจะไล่ขึ้นมาแบบนี้ purl คู่กับ purl ตัวนี้เราค่อยปลด ปลดสองห่วง แล้วมันก็จะเริ่มใหม่ knit คู่กับ knit ไล่ไปแบบนี้จนถึงอันสุดท้าย knit คู่ knit ชุดที่หนึ่ง ปลดห่วง knit ต่อไป purl purl มันจะอยู่หลังห่วงนี้ เวลาไล่ตรงนี้ดูให้ดีนะคะ อย่าเอามาผิดนะ purl purl แทงแบบนี้ purl แทง purl แล้วเราก็ปลด ต่อไปห่วง knit คู่กับห่วง knit มี purl คั่น ชุดที่สามไม่ปลด ของ purl มันจะอยู่ข้างหลังตัวนี้ ปลดสอง เราก็จะปลดแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่าดึงตึงมากนะคะ เวลาเราปลดห่วงนะคะ จุดที่ต้องระวังก็คือปลดห่วง knit คู่กับห่วง knit โดยที่มี purl คั่นแบบนี้ เราแทงขึ้นมาแบบนี้นะ ทีนี้ถ้าไหมเราเหลือไว้น้อย ตรงนี้จะลำบากแล้วค่ะ เวลาเหลือ เราก็เผื่อไหมไว้นะ เผื่อไหมให้มันเกินสองรอบครึ่งมานิดนึง หลังจากพาดมาแบบนี้เสร็จแล้วไม่ต้องปลดนะคะ เรามาดูข้างหลัง เวลาไล่ห่วงไล่ขึ้นมาแบบนี้ มันจะแทงนิดก่อนแล้วก็แทงเพออีกรอบหนึ่ง ถึงจะปลดสองห่วงนี้ จุดนี้ค่ะที่ต้องระวัง ที่เหลือมันจะเป็นแต่ละคู่ มันก็จะวนมานิดเจอกับนิด เวลาไล่ห่วงไล่ให้ดีนะคะ ห่วงนี้ นิด เจอกับนิด ปลดห่วง เพอคู่เพอ ปลดมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ทีละชุด ทีละชุด แล้วมันก็จะมาเจอนิด ข้ามห่วงเพอมาเจอห่วงนิด ตัวนี้ไม่ปลด ไล่เพออีกครั้งหนึ่ง เพอ คู่กับเพอ แล้วปลดสองห่วงงานมันจะบิด แบบนี้ ต่อไปก็นิด คู่กับนิด ไปเป็นเพอ ห่วงสุดท้ายแล้วนะ เพอ คู่กับเพอ แล้วเราก็ปลด เราดูนะคะ มันยังไม่เชื่อม เราจะต้องไล่ไล่ห่วงสุดท้าย ห่วงนิด ตัวนี้ มาเจอกับห่วงนิดฝั่งทางนี้ จุดนี้ค่ะ ที่ทำให้มันเชื่อมเป็นวงกลม นิด มาเจอกับนิด แล้วเราถึงจะซ่อนข้างใน เวลาซ่อนข้างในก็เกี่ยวทางนี้ห่วงหนึ่ง ซ่อนปลายไหมได้เลย เวลาปลดค่อยๆปลดทีละคู่ทีละคู่นะคะ แขนเสื้อถ้าเราทำเป็นลูกฟูกใหญ่ สองคูณสองนะ ก็ปลดวิธีเดียวกัน คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นการถักแขนเสื้อ เก็บห่วงคำนวณแขน แล้วก็ลดตรงกลางแขน ตัวนี้ล็อกไหม เพื่อไม่ให้มันหลุด พอล็อกเสร็จแล้วเราก็ซ่อนต่อ เราจำเป็นต้องต้องล็อกก่อนที่เราจะซ่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอเราใช้งานจริงๆแล้วมันอาจจะหลุดได้ ซ่อนมาเรื่อยๆตามลาย เราก็ตัดได้เลย ความยาวของขอบก่อนที่เราจะเก็บก็ตามชอบนะคะ จุดที่เราเริ่มคือตัวนี้ ตอนที่มันมาชนอย่าลืมให้มันมาเชื่อมกับจุดแรก เราก็จะได้เป็นชายเสื้อที่ปลดห่วงแบบนี้ค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ